คุณผู้ชมคะขยับไปดูเรื่องนี้ค่ะสัปดาห์ที่แล้วเรารายงานข่าวนะคะว่าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเจ้าหน้าที่เนี่ยจับงูได้สองตัวหลังจากที่เจ้างูเนี่ยไปฉกเจ้าหน้าที่ที่เดินบนตึกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งก็คือไปกรวดน้ำที่สวนในอุทยานปรากฏว่าเมื่อวานนี้วันอาทิตย์รปภโชว์ skill ค่ะจับงูเหลือมด้วยมือเปล่าค่ะเป็นยังไงคะไวไหมแป๊บเดียวดูดูก่อน
โอ้โห
เนี่ยงูเหมือนจะฉกแล้วนะรปภนิ่งมากสยบงูด้วยบาทาเลยค่ะ
นี่ ครับ
ฟุบเดียวจับได้แล้วก็เอามือล็อกคอไว้เลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะวันอาทิตย์
ด้วยความชำนาญแน่ๆใช่ไหมโอ้
ชำนาญเนาะดูชำนาญนะแต่ว่าต้องเตือนแบบนี้
เหมือนจับบ่อยนะ
เหมือนจับบ่อยเขาดูคล่องอ่ะอยู่ที่กรมอุทยานคงจะเจอบ่อยแต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมน้องๆหนูๆรวมถึงคุณผู้ใหญ่ต่างๆที่ดูอยู่เนี่ยไปจับเองแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ครับ
อืม
มันต้องใช้ความสามารถก็ความชำนาญเฉพาะตัวด้วยนะคะเมื่อวานนี้ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเจองูเหลือมอีกแล้วเจออีกตัวหนึ่งกำลังมุดลงท่อระบายน้ำเจ้างูเนี่ยจริงๆจะมุดหนีนะไม่ได้จะมาทำร้ายคนแต่ว่าแหมสายตาของพี่รปภไวมากเห็นซะก่อนไม่ยอมเลยค่ะล้อมเอาไว้แล้วก็หญิงที่สวมเสื้อสีเหลือง
ครับ
เดี๋ยวจะเห็นหญิงที่สวมเสื้อสีเหลืองเห็นไหมนั่นที่คว้าอยู่นี่คือหางของงูนะคะแล้วตรงหัวเนี่ยมาโผล่ตรงพี่รปภ
นู่นนู่นนู่น
อุ้ยยาวมาก
เขาช่วยกันทำงานสองคนนะไม่ใช่รปภคนเดียวต้องให้เครดิตพี่เสื้อเหลืองด้วยเขาก็ช่วยจับหางงูเอาไว้หลังจากนั้นงูฉกพอฉกแต่ไม่ไวเท่าความเร็วของเท้าพี่รปภค่ะ
อ๋อ
ครับ เหยียบไว้ก่อนเลย
เหยียบฟุบเข้าไปเลยหยิบได้
รองเท้าคอมแบทนะรองเท้าคอมแบทเลยปั๊บโอ้โหอยู่หมัดเลยอ่ะ
โอ้ทั้งเท้าแตะอันมีลื่นเหมือนกันนะพี่บ๊อบรองเท้าแตะอย่าไปทำนะไม่ได้นะคะ
เออนะ แต่แต่ดูสังเกตพี่ผู้หญิงนะ
อืม ค่ะ
พี่ผู้หญิงนี่ก็ทำงานที่นี่แหละแล้วก็ดูชำนาญการมากดูไม่กลัวเลยเลยอ่ะตอนจับหางงูนี่สบายๆเลย
คล่องแคล่ว เออคล่องแคล่วทั้งคณะพูดเลยแล้วดูสิงูก็พันตามแขนตามอะไรไปนิ่งมากไม่กลัวเลยนะคะไม่ต้องเรียกกู้ภัยเลยส่วนงูเหลือมสองตัวที่ก่อนหน้านั้นเราเคยรายงานไปที่กัดเจ้าหน้าที่สองคนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่นี่กัดชึบหนีเดินมันตึกกัดที่ข้อเท้าคนหนึ่งนะคะและอีกคนหนึ่งเนี่ยไปกรวดน้ำที่สวนน่ะในอุทยานแล้วก็ปรากฏว่าเจองูกัดนะคะตอนนี้ยังอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่เพราะว่าเจ้างูทั้งสองตัวยังไม่แข็งแรงพอที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเขา
ครับ
ครับ
บอกสัปดาห์หน้าถึงจะปล่อยคืนได้
อืม
แล้วถ้าเกิดประชาชนเจองูในบ้านคุณผู้ชมขาถ้าเจองูในบ้านอย่าทำแบบนี้อย่าจับเองนะคะ
เออเรียกเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
อันตราย ใช่เรียกเจ้าหน้าที่เลยค่ะแจ้งไปที่สายด่วนกรมอุทยานแห่งชาติได้ที่เบอร์หนึ่งสามหกสองหรือสายด่วนหนึ่งเก้าเก้าตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไปแต่ไม่ใช่พี่รปภกับพี่เสื้อเหลืองไปนะอันนี้เขาต้องประจำการอยู่ที่กรมอุทยานค่ะ
อืม อืม โอ้ช่วงนี้แบบ
เออ
งูเยอะจริงๆนะ
เยอะเยอะเยอะหน้าฝนมีงูเยอะ
นี่พอเรานำเสนอว่ากรมอุทยานก็ไม่ได้หมายความว่างูในอุทยานนะ
ไม่ใช่
ในสำนักงานนะ
เออในสำนักงาน
เอ อ
เออ